รถคันนี้มัน 82 ใช่ไหมบางคนจะบอกว่ารถอ่ะมันสตาร์ทยากจังเลยในลูกโตๆมันจะต้องมีเทคนิคการสตาร์ทโอเคครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ไม่กลัวเมียทุกท่านด้วยครับผมวันนี้อยู่กับช่อง TheBabyBrave นะทุกคนเนี่ยวันนี้คือมาแบบ กระดิกนมโชว์ไปทิ้งเอ้ยบางทริปอ่านไปทีดิเนี่ยเราอยู่กับอะไรวะ
ไม่รู้
อะไรเอา อะไรเนี่ยโอ้โหไม่ช่วยทำการทำมาหากินเลย
อะไรนะอะไรนะ
W Standard เอ้ยมันคือแบตลิเธียมคือพี่ใช้ในหลายคันมากนะตอนนี้ใช้เหลืองอ่อยไอเยดโดก็ใช้นะบางคนงงเอาไปใช้ทำไมรถเล็กพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะล้อเล่นคือแบตลิเธียมอ่ะข้อดีมันแบบอายุการใช้งานมันเยอะพอมันเยอะมันจ่ายไฟก็ได้หลายรอบสตาร์ทได้หลายรอบบางคนแต่งรถเงี้ยสตาร์ทไปแบบ
อ๋อ
5-6 รอบไปรถไปดับกลางทางสตาร์ทใหม่สตาร์ทไม่ติดนี่แหละคือปัญหาของแบบบางทีแบตไม่พออะไรนี้ก็เลยตัดสินใจลองมาเปลี่ยนใส่นี่เลยลองดักดำของเราใส่ Xmax แต่อันนี้จะมีประเด็นดราม่ากันในกลุ่ม Xmax ค่อนข้างเยอะสำหรับแบตลิเธียมบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมาใช้ใน Xmax แล้วไม่เห็นจะเขาเรียกว่าอะไรอายุการใช้งานเยอะบางคนสตาร์ทก็ไม่เห็นติดไม่เห็นแรงเหมือนเดิมคือในลูกโตๆมันจะต้องมีเทคนิคการสตาร์ทเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเป็นยังไงแล้วนี่อันนี้คือแบตเดิมนะทุกคนแบตเดิมของเราจะใช้เป็นที่7 แอมป์นี่ 7.4 แอมป์ก็คือ 7 แอมป์นั่นแหละแต่เราอันนี้มาดูที่ Build Standard กันนี่ครับ เราใช้เป็นตัว 9 แอมป์นะนี่คือไซส์นี้สำหรับ Big Bike เลยก็คือสามารถใส่ได้กับ S1000 R1 โอ้โห R1M อะไรใช้ได้หมดนะทุกคนก็แต่อันนี้เราจะมาเลือกใช้ตัวนี้กับ Xmax เลยว่ามันจะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองดูเทคนิคตัวนี้ก่อนอันเก่าก่อนไปดู รถคันนี้มัน 82 ใช่ไหมบางคนจะบอกว่ารถอ่ะมันสตาร์ทยากจังเลยทำไมทำลูกแบบ 76 78 สตาร์ทยากเดี๋ยวมันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆอันนี้ อย่างนี้ถ้าเกิดอย่างนี้ให้ปล่อยเลยนะถ้ามันแบบชิดเดียวแล้วเราก็ย้ำ จนถึงแบบนี้ อันนี้ก็คือจะสตาร์ทติดเลยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนก็คือที่มันแบบชึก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 แบบเมื่อกี้คือลูกอ่ะมันยังไม่อยู่จุดศูนย์ตายบนก็คือเขาเรียกว่าจุดบนสุดอ่ะก็คือมันยังขึ้นไม่สุดมันจะทำให้การเหวี่ยงอะไรมันยากคือถ้าเกิดขึ้น
จุดระเบิด
มาสุดแล้วอ่ะมันจะเหวี่ยงง่ายแล้วมันก็จะ แล้วเราก็เปิดคันเร่งนิดนึงเติมอากาศเข้าไปแล้วมันก็ติดง่ายขึ้นเนี่ยคือเทคนิคของลูกโตบางคนไม่รู้ไปลากลากลากโอ้โหไดเดยพังหมดเลยนะทุกคนอันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆจากสจนวันนะเป็นห่วงทุกคนที่ทำลูกโตโอเคตอนนี้เรามาดูแบตลิเธียมกันบ้างเดี๋ยวเราขออนุญาตแกะก่อนทุกคนเดี๋ยวเจอกันแป๊บหนึ่งไปโอเคครับทุกคนนี่ตอนนี้เราก็ถอดแบตออกมาแล้วคือสิ่งแรกเลยที่เห็นผมว่ามันคือเรื่องน้ำหนักแน่นอนเลยเดี๋ยววัดให้ดูชั่งให้ดูกันเลยทีเดียวเชียวนี่อันนี้แบตเดิมนะนี่ถอดออกมาดูเข้าไป เท่าไหร่ลองซูม
2.5
2.5 ถูกแล้วนะไปดูซิแบตลิเธียมเท่าไหร่ 6 ขีด
0.6
0.6 หายไปเกือบ 2 โล
หายไปเกือบ2 โล
คือโอ้โหเนี่ยมันต่างกันมากอันนี้คือแบบสั่นแล้วอันนี้ยังสบายๆเดี๋ยวเราลองไปใส่กันดูว่ามันเป็นยังไงแต่นี่บางคนจะบอกว่าขนาดดูดิมันหายไปเยอะบางคนจะบอกว่ามันใส่ตำแหน่งไม่เหมือนกันแล้วที่สำคัญมันสบายตรงที่ไอ้พวกเนี้ยมันจะมีตัวเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวออกให้ดูแล้วบางทีอ่ะเราชอบทำหายไงเนี่ยไอ้ตัวเล็กๆเนี้ยใครรักษาไม่ดีถอดแบตไปถอดแบตมาหายแต่อันนี้คือนี่ข้อดีของ W Standard ใส่เข้าไปกับตัวแบตเลยก็คือโอเคนะค่อนข้างสะดวกไม่ต้องกังวลว่าจะหายแค่เนี้ยไอ้น็อตเนี่ยโอเคเดี๋ยวลองไปใส่กันดูหน่อยดูพื้นที่ทุกคน <laughs> มันหลวมไปเลยอ่ะก็เดี๋ยวเราจะต้องหาอะไรมาดันเขาจะให้พวกแผ่นมาดันด้วยนะในกล่องอ่ะเดี๋ยวเราต้องหาแบบ support ให้มันอยู่กับที่ไม่ให้มันกลิ้งโอเคเดี๋ยวเราลองไปใส่กันก่อนนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเจอกันแป๊บหนึ่ง โอเคครับน้องๆนี่ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จแล้วก็คืออันนี้อาจจะเปลี่ยนยากกว่านิดนึงเพราะว่าปกติมันจะแทงเข้าทางนี้อันนี้มันแทงบนลงไงก็แนะนำว่ายังไม่ต้องล็อกแบตเอาออกมาใส่ก่อนแล้วเราก็เดี๋ยวค่อยดันล็อกเข้าไปอีกทีมาตอนนี้มาดูว่ามันจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันเปิดติดไหมเนี่ยเฮ้ยติดอยู่ติดอยู่มาลองสตาร์ทกันว่าเป็นไง เฮ้ย เฮ้ย
ทีเดียวใช่
ก็ เฮ้ยติดง่ายขึ้น ติดง่ายขึ้นว่ะ เฮ้ย ดีดีดีติดง่ายขึ้น โอ้ย ติดง่ายขึ้นนะ เอาไปเล่นไปก็ถือว่า จ่ายไฟแรงคือแบบว่า ก็แบบกี่รอบก็ได้อะครับตอนนี้คือแบบว่าตอนนี้คืออย่างน้อยนะอายุการใช้งานของมันอะเยอะขึ้น
แรงสตาร์ทก็เพิ่มขึ้นอยู่
แน่นอน แรงสตาร์ทเยอะขึ้นเพราะว่าตอนนี้เป็น9แอมป์อันนี้เป็น7แอมป์ก็คิดว่าแรงมันดีกว่าเดิมอาจจะต้องใช้เทคนิคแต่เทคนิคเดิมก็ยังต้องใช้นะเทคนิคหา
ใช่ บางรอบเป็นบางรอบ
บางรอบดีกว่าบางทีอาจจะขึ้นยังไม่สุดแล้วเราสตาร์ทได้เลยเพราะว่าไฟมันแรงกว่าเดิมไงมีผลโอเคก็ประมาณนี้นี่ work ไหมสรุปผ่านไหมซิฟแบบนี้ผ่านไหม
ได้
ได้อยู่นะก็
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
อันนี้แต่ลูกนี้เป็นลูกสำหรับบิ๊กไบค์เลยก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทอันนี้ราคายังไม่แน่นอนก็คือลองไปถาม
ประกันอันนี้ก็มีประกันเหมือนกัน
ประกันตลอดชีวิตนะครับมันจะมีไอเนี้ยใบติดอยู่ตรงเนี้ยก็คืออยู่ข้างหลังก็คือห้ามขาดใบนั้นห้ามขาดมันจะเป็นเหมือนใบปฏิทินอ่ะเขาจะระบุวันที่เขาขายให้เราห้ามขาดก็คือถ้าขาดเขาจะไม่รับประกันถ้าไม่ขาดสามารถส่งเคลมได้ตลอด
อืม เย็ด
แบตบวมแบตอะไรมีปัญหาส่งได้ตลอดขออย่างเดียวนี่ครับทุกคนอย่าลืมใช้เครื่องชาร์จให้ถูกด้วยแค่นั้นเอง
ให้ถูกประเภท
ใช่ใช้ให้ถูกประเภทก็คืออย่างตู้ถ้าใช้เป็นก็ใช้ได้ก็คือค่อยๆชาร์จทีละไฟน้อยไฟกลาง
ไม่แนะนำให้ใช้ดิ
แต่ก็ไม่แนะนำดีกว่าก็คือแนะนำซื้อโดยตรงที่มีชาร์จแบตลิเธียมไปเลยอย่างอันนี้เป็นต้นให้มันมีหลายๆโหมดแบบเนี้ยแจมยี่ห้อนี้ก็ดีแต่ก็เขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่ก็ดีก็บอกไว้แค่นั้นแหละก็ไปดูสำหรับใครที่สนใจแบต
ตรงรุ่นเลย
W Standard นะทุกคนก็ไปที่ Facebook W Standard Thailand ได้เลย
นะลองอีก
ฮะ
ลองอีกลองสตาร์ทอีกเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
อะไร ลองอีกเหรอใช่อีกแล้วโอ้ยบางทีจะไม่เชื่ออีก
ขายของขายของ
เอาอีกไหม เอา
เอาอีกเอาอีกเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ เฮ้ยโห
เอาพอยัง พอเถอะเดี๋ยวว่ารถกูมันจะงงนะจริงมึงจะสตาร์ทดับไปเพื่ออะไรนะทุกคนคือมันได้หลายรอบเนี่ยข้อดีก็คือถ้าฮะ
เห็นผลเลยอะ เห็นผลเลย
เห็นผลเลยแจ่มไหม
ใช่แจ่ม
แจ่มไหมคือสมมติว่ารถไปดับหรือว่ารถจอดนานๆ W Standard เหมาะนะครับทุกคน
ซื้อให้ผมใช้ด้วยเดี๋ยว
มึงจะใส่คันไหน
ยังไงผม
เหลืองเหลืองอ่ะเหรอ
เออเดี๋ยวผมมอง
เหลืองเหลืองเหลืองอ๋อยอ่ะเหรอสรุปทำลูกอะไรเนี่ย
ยางลูกกำลังอัดพอ
ใช่ว่าไอ้นี่ชอบหมกว่ะทุกคนคือแบบ
ไม่เอาของปลามาใส่
เอาของป่ามาใส่ป่านี่อะไรลูกหัวนูนนูนเตอะนะลูกอินโดเหรอวัยรุ่นอินโดเหรอเยโดโอเคก็ประมาณนี้วันนี้มาเปลี่ยนแบตลิเธียมให้น้องดากดำของเราเรียบร้อยแล้วทุกคนคือตอนนี้ในบ้านเราก็จะเน้นใช้แบตนี้เป็นซะส่วนใหญ่เพราะว่าไฟมันแรงสำหรับรถจอดนานๆแบบเราบางทีจอดกันเป็นเดือนแล้วค่อยมาขี่ก็ยังใช้ได้สตาร์ทติด
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อพาไปดูเหลืองอ่อยดิ
อ๋อนึกว่าใช้กูสตาร์ทอีกรอบไอ้เสร็จ <laughs> นี่เอาเหลืองอ๋อยนี่เห็นไหม
เยส
เห็นไหมไม่ชัดอีกไม่ชัดเอาเปิดไอ้แดงไม่แดงนี่ W Standard ก็แบบแต่เหลืองอ่อยเราใช้แค่6แอมป์ก็โอเคตอนนี้ดากดำของเราเปลี่ยนเรียบร้อยก็แบบเนี่ยบ้านนี้เน้นแบตแดงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะชักชวนพี่แบงค์ด้วย R1M ของพี่แบงค์ต้องเปลี่ยนนะทุกคนคือแบบเห็นไหม S พันแบบไม่มีปัญหาเรื่องแบตเลยบางทีพี่แบงค์เอาออกไปขี่สตาร์ทจะไม่ติด
ตึ๊ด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 
แล้ว R1 พวก R1 R1M มันเป็นอยู่แล้วนะตั้งแต่เป็น crossplane เนี่ยสตาร์ทยากมันจะแบบ โอ้โห
เหมือนมันเมื่อยอ่ะ
เมื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะดูแล้วเหนื่อยรถยังเหนื่อยอ่ะโอเคประมาณนี้แบตลิเธียมก็ใคร
ถามพี่ยักษ์ดิพี่ยักษ์จัดยัง
อะยักษ์ จัดยางลิเธียมอ่ะ จัดให้ R1 อยู่ แน่นอน
5,000
ไปแล้วครับคลิปนี้ก็อย่าลืมไปเล่นเกมกันด้วยนะผมที่ @richet168 นะทุกคนนี่ก็ฝากไว้ W Standard สำหรับใครที่ใช้แล้วมีปัญหานั่นเลยเรื่องการชาร์จแบตดูแลแบตให้มันดีนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันไปแล้ว